เปิดบ้านไทยพีบีเอสวันนี้ติดตามความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่มีต่อการนำเสนอของรายการสถานีประชาชนถึงความคาดหวังที่จะให้รายการเป็นสื่อกลางในการช่วยแก้ไขปัญหา
ถามคุณหมอสักหน่อยหนึ่งดีไหมคะว่าน่าจะต้องรักษาอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ รายการสถานีประชาชนเป็นรายการที่เป็นสื่อกลางสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหา และร่วมกันหาทางออกระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ซึ่งหลากหลายเรื่องราวที่ถูกนำเสนอในรายการสถานีประชาชน ผู้ชมที่ได้ติดตามมีความคาดหวังว่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ในทันทีค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะไปติดตามความคิดเห็นที่คุณผู้ชมมีต่อการนำเสนอรายการสถานีประชาชนกันค่ะ
ขณะนี้ทางเทศบาลตำบลสามชุกดำเนินการตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
ความคิดเห็นแรกในวันนี้มาจากคุณไพฑูรย์บอกว่า
และส่งเจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่โดยรอบ
รายการสถานีประชาชนเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้ประชาชนได้กล่าวร้องทุกข์
เทศบาล จะรุกล้ำตามข้อมูลการร้อง
จากการละเมิดสิทธิ์จากนายทุนและเจ้าหน้าที่รัฐ
ว่า
หรือคุณจอสบอกว่าได้ติดตามรายการสถานีประชาชนอยู่เป็นประจำสังเกตว่าหลายๆปัญหาต้องใช้เวลานานกว่าจะได้รับการแก้ไขขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เดือดร้อนทุกคนนะครับ หรือคุณไซบอกว่าบางครั้งอุตส่าห์นั่งดูรายการตั้งแต่ต้นจนจบแต่ยังไม่ได้รับคำตอบในประเด็นปัญหานั้น หรือคุณโบบอกว่าคุณออนอุมาจัดรายการได้ดี
เรื่อง ทางรายการเองก็ได้ประสานไปยังผู้ว่าราชการ
พยายามถามคำถามเพื่อให้ได้คำตอบจากแขกรับเชิญมากที่สุด
บุรี
ดีใจแทนชาวบ้านที่เดือดร้อนจริงๆ
ว่าที่ร้อยตรี พานิช
ซึ่งรายการสถานีประชาชนเป็นอีกหนึ่งการทำหน้าที่ของสื่อสาธารณะที่จะต้องเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายในสังคมได้มีโอกาสสื่อสารความทุกข์ร้อนโดยการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันหาทางออกของปัญหาแต่ในบางครั้งรายการสถานีประชาชนมักถูกตั้งคำถามและคาดหวังต่อการทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ผู้ที่เดือดร้อนได้อย่างทันทีครับ จากความคาดหวังของคุณผู้ชมที่มีต่อการนำเสนอของรายการสถานีประชาชน
หรือว่าจะให้พวกเราเช่าก็ได้
ในช่วงนี้ เราจะไปพูดคุย
ก็เอาเงินค่าเล่าไป
กับรองศาสตราจารย์แอนนาจุมพลเสถียร
ชาวบ้านสี่สิบสองครัวเรือนในตำบลทุ่งตาลอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ถึงบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของสื่อมวลชนกันครับ
ร้องทุกข์ผ่านทีมข่าวรายการสถานีประชาชน ThaiPBS หลังได้รับคำสั่งให้ออกจากพื้นที่สาธารณะทุ่งหินที่ชาวบ้านเข้ามาอาศัยอยู่ทำกินมาหลายสิบ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยหน้าที่ของสื่อมวลชนก็คือว่าในด้านของการให้ข้อมูลข่าวสาร ให้ความรู้นะคะหรือประสานความสัมพันธ์ของคนในสังคมนะคะหรือสืบต่อวัฒนธรรมต่างๆนะคะจริงๆในหน้าที่ของการให้ข่าวสาร
และลูกที่ช่วยกัน
หรือให้ข้อมูลความรู้นั้นสื่อมวลชนก็มีหน้าที่ที่จะไปแสวงหาประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็นำเสนออย่างเป็นจริงแล้วก็ชัดเจนครบถ้วนเป็นกลางนะคะสำหรับรายการสถานีประชาชนนะคะเป็นเวทีหรือเป็นเป็นสนามที่จะให้ส่งมอบปัญหานี้ให้กับสื่อมวลชนที่จะถ่ายทอดต่อไปกับคนที่เกี่ยวข้องในสังคมนะคะแล้วก็ในความเห็นส่วนตัวคิดว่ารายการลักษณะนี้เป็นรายการที่ดีอันหนึ่งเพราะเหมือนเป็นเวทีที่ผู้มีความเดือดร้อนเนี่ยที่จะส่งต่อปัญหาต่างๆแล้วหน้าที่ของรายการก็คือไปหาข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งจะนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงที่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าผู้เป็นผู้มีปัญหาเองหรือผู้ที่ไปสร้างปัญหาให้เขาตลอดจนผู้มีหน้าที่ที่จะแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นภาครัฐต่างๆแต่การที่จะแก้ปัญหานั้นอาจจะอาจจะไม่ใช่หน้าที่หลักของสื่อมวลชนสื่อมวลชนมีหน้าที่ที่จะช่วยนำเสนอประเด็นปัญหาหาข้อเท็จจริงให้นะคะที่เกี่ยวข้องมาแล้วก็นำเสนอไปแต่การแก้ปัญหาน่าจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายที่เกี่ยวข้องแต่ยังไงก็ตามก็คนที่รับฟังหรือเป็นผู้ที่ร้องทุกข์เนี่ยเขาก็อาจจะคาดหวังเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่ารายการนี้ก็นำเสนอในฐานะของการหาข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เป็นจริงที่สุดเป็นกลางกับทุกฝ่ายแล้วครบถ้วนแล้วก็นำเสนอผ่านสื่อลงไปผู้ร้องทุกข์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่เฝ้าดูรายการนี้อาจจะต้องให้เวลาสื่อในการที่หา
ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับนายมนัสสุขยวงผู้อำนวยการ โครงการชลประทานสมุทรสงคราม เพื่อสอบถามถึงโครงการแก้มลิงที่เขตตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ร้องทุกข์ผ่านทีมข่าวรายการสถานีประชาชนไทยพีบีเอส หลังได้รับคำสั่งให้ออกจากพื้นที่สาธารณะ
ข้อมูลทั้งหมดซึ่งเป็นแล้วก็มีการสอดส่องมีการประเมินข้อมูลทั้งหมดว่ามันมีความเป็นจริงมากที่สุดนะคะและสะท้อนผ่านเวทีนี้เพื่อให้ผู้ที่รับฟังได้ช่วยมาแก้ปัญหานี้อาจจะต้องรอให้เวลานิดนึงด้วยนะคะ
ทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมนั้นมีความสำคัญเพื่อช่วยกันสร้างสรรค์สื่อสาธารณะแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการเปิดบ้าน Thai PBS ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ร่วมให้ข้อเสนอแนะ ติชม ThaiPBS ได้ที่ Facebook เปิดบ้าน Thai PBS หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง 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 สอง